เพราะว่าสถานการณ์แนวหน้าคุณผู้ชมอย่างที่บริเวณหนองหญ้าแก้วจังหวัดสระแก้วต้องบอกว่ายังคงวุ่นวายค่ะทหารกัมพูชาปลุกระดมชาวบ้านเนี่ยชาวกัมพูชาให้มาตรงนี้เลยมาเป็นโล่มนุษย์แล้วไปดูเขาทำอะไรกับกิจกรรมแบบนี้มารื้อลวดหนามอีกแล้วค่ะ
គឺគ្នាគេប្រហែលជាចូល50នាក់ជាងបងប្អូន
ជាង100ចង់200
ជាង100បងប្អូនមិនតិចទេជិត200នាក់បងប្អូន
គីឡូ
ហ៎
Hello
Hello បង
Hello
បាទ។
เป็นการประจันหน้ากันกลางดึกนะคะบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความตึงเครียดเลยทั้งทหารกัมพูชาแล้วก็ชาวบ้านกัมพูชาเนี่ยประจันหน้ากลางดึกกับทหารไทยนี่แหละจุดนี้คือที่บ้านหนองหญ้าแก้วที่จังหวัดสระแก้วถึงขั้นพันเอกชัยณรงค์กาศรีผู้บังคับการกองกำลังเฉพาะกิจที่12กองกำลังบูรพาเดินทางเข้าพื้นที่เป็นการด่วนเลยค่ะไปดูไปควบคุมสถานการณ์ไปเจรจากับฝ่ายกัมพูชาโดยมีล่ามเนี่ยช่วยแปลภาษาให้พันเอกชัยณรงค์ยืนยันชัดเจนนะคะรั้วลวดหนามที่ถูกรื้อออกไปเป็นรั้วแนวเดิมที่ไทยเราเนี่ยติดตั้งไว้นานแล้วเราไม่ได้ล้อมรั้วเพิ่มเติมเข้าไปใหม่แล้วกัมพูชาก็ไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยันค่ะว่าไทยเราไปวางรั้วลวดหนามเพิ่มจุดนี้เลยทำให้ทหารกัมพูชาชาวบ้านชาวกัมพูชายอมถอนกำลังกลับไปในที่สุดและสถานการณ์ก็คลี่คลายลงไม่เกิดเหตุรุนแรงหรือว่าการปะทะกันแต่อย่างใดค่ะ
ขณะเดียวกันเพจ Facebook Army Military Force ได้โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่าทหารกัมพูชาพานักข่าวต่างประเทศลงพื้นที่ไปสำรวจที่บ้านหนองหญ้าแก้วจัดฉากกับชาวบ้านในพื้นที่ครับบอกว่าให้ช่วยกันเล่นละครตบตาพยายามป้อนข้อมูลเท็จให้กับนักข่าวต่างชาติคนนี้กล่าวหาว่าทหารไทยพยายามยึดครองดินแดนกัมพูชาแล้วก็ยังสั่งให้ชาวบ้านเนี่ยไปรื้อลวดหนามของฝั่งไทยซึ่งก็มีภาพปรากฏออกมานะครับว่าลวดหนามที่ถูกรื้อไปนั้นเนี่ยไปกองกันอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านแล้วคาดว่าน่าจะเอาไปขายต่ออีกทีคือก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้นะที่บ้านหนองจานนะคือทหารกัมพูชาเขาบอกเลยให้ชาวบ้านชาวกัมพูชาเนี่ยมารื้อรั้วลวดหนามหีบเพลงแล้วเอากลับบ้านไปได้ด้วยเอาไปขายเป็นรายได้ให้กับชาวบ้านเขาอีก
ค่ะ ก็เราเห็นว่าทั้งมารื้อทั้งมาแบกกลับไปนะคุณผู้ชมอ่ะนอกเหนือจากนั้นนะคะชายพิการคนนี้ลงทุนนี่คุณผู้ชมดูนะเขาทำอะไร
ฮะ
ที่ถือในมือเนี่ยขาเทียม ถอดขาเทียมเลย
โอ้โห
เดินกระเพกไปรื้อลวดหนามของไทย แล้วชาวกัมพูชายกย่องนะบอกว่าชายพิการคนนี้คือฮีโร่ของพวกเขา ส่วนทหารไทยที่ยืนสังเกตการณ์เราก็ ยืนดู
ครับ
ด้วยความอดทน ยืนดูนิ่งๆเอาที่สบายใจเลยเนี่ยที่เขาทำเนี่ยคือต้องบอกว่าใช้ความอดทนอดกลั้นอย่างสูงนะ
ครับ
ทหารไทยของเราเนี่ย
เนาะนะฮะแล้วก็ทางกัมพูชาเองไม่ว่าจะเป็นทหารของเขาหรือว่าชาวบ้านกัมพูชาก็ยั่วยุทหารไทยมาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับแต่เราจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปอีกนานแค่ไหน
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ